เฮ้ยไอ้มอยได้ไปวะไอ้อะไรไอ้เหี้ยเนี่ยนะไอ้เลนเหรอไอ้เหี้ยที่ชื่ออะไรนะกูลืมไปไอ้เหี้ยมี่กับไอ้เหี้ยไอ้ชื่ออะไรเนี่ย
คิดไอ้คิ
ไอ้คินเหรอ
กิน
ไอ้มี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้มี่ไอ้สัตว์
ไอ้นี่มี
ไปเบ้
ว่ามึงได้ไปปะ
เมื่อวานไปเมื่อวานไปมาแต่มันไม่มาเล่น
ไม่ไม่ไม่ มันว่าไงน้องมันว่าไง มันว่าไงมันว่าไง
ครับพี่ชาย
มันว่าไงมันว่าไงเมื่อวานนี้เป็นไปพี่เกตอะไรไหมพี่ไปปะ
มันไปเมื่อวานนี้ก็ไปมามันบอกให้รอจนถึงสองทุ่มครึ่งอ่ะแต่ก็ไม่มา
หืม
ไปตั้งแต่เข้าพี่เกตเข้าตั้งแต่ก่อนใช่หกโมงก่อนเกือบเกือบทุ่มหนึ่งอะพี่
หกโมงปะ อืม
ไปรอบอกให้รอจนถึงสองทุ่มครึ่งไม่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 มาสักตัว
อืม
มีแต่มายืนทรงอ่ะ
ไม่มันก็ไปเอาตังค์เดี๋ยวทั้งนั้นอะน้อง
หืม
บอลแพ้แล้วนี่
เขา ก็ที่ไรต้องต้องรอดูพี่เกตนะพี่เพราะเมื่อวานนี้เขาอยู่จนถึงเกือบเกือบสองทุ่มครึ่งอะพี่
อืม
มันบอกว่าไม่ไม่ไม่รับปากว่าจะมาหรือไม่มา
อ้าวถ้าไม่มาก็แสดงว่าก็แพ้แพ้บายไปแล้วไงน้องถ้าตามปกติอะใช่ปะล่ะ
อืม ใช่ใช่ถ้าเกิดมันไม่มามันก็ถือว่าบิด story อ่ะ
ไม่ได้บิดตอนเล่นนี้บิดเดิมพันเลยอันนี้เล่นพูดถึงเดิมพันได้เลยน้องพูดถึงเดิมพันได้เลยเพราะบิดเดิมพันไม่ได้นะเพราะมึงตกลงไปแล้วอะมึงจะไม่เล่นมึงก็มึงต้องจ่ายอยู่ดีถูกปะ
อืม มัวแต่ไปตามคนอ่ะ สุดแล้ว L L อะไรพี่ L อะไร
พี่ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปตามคนหรือว่าเฮียอะไรมันคือมันมัน <laughs> มันมันใช้แบบนี้ไม่ได้น้องเราก็ต้องตามถูกปะพี่เกณยังพูดกับพี่อยู่เลยว่าต้องตามคนเขายังบินมาหาพี่ก่อนตีอยู่เลยเฮียไม่เห็นเหรอทุกครั้งอะ
ใช่มันต้องตาม ก็ขนาดวันนั้นที่พวกพี่ไปคุยกันมันยังมากันครบเลยไม่ใช่เหรอมากันตั้งเยอะแต่พอถึงวันที่เล่นนี่แล้วมันก็ไม่มา
เออ
ตอนที่ไปคุยเหลือกันอยู่ประมาณสี่คนห้าคนเองเนี่ย
โอ้ย เหมือนเดิมป่ะน้อง
คือเก่าคือเก่า step เดิม ไม่ต่างไม่ต่างอะไรกับจุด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 อ่ะ
โอ้
เหมือนกันมุดอยู่ในรู
เอ็งหมายถึงนี่เหรอ
ป่าพี่ผมไม่ได้หิวแสงผมแค่ power ไม่มีหมดแค่นั้นเอง
เฮ้ยเอา
คิดเยอะคิดเยอะ
<laughs> เอาเอ็งเอ็งหิวแสงเหรอเอา
<laughs> ผมไม่ได้หิวแสงแต่ power ผมไม่เคยหมดไง power อ่ะมีตลอดอ่ะ
มึงบอกมาดิกูไม่ได้หิวแสงบ้านกูผลิต แสงไฟจากดวงอาทิตย์ไอ้สัตว์โซลาร์เซลล์เหี้ยรู้จักว่ารู้จักว่าโซลาร์เซลล์ไอ้เหี้ยกูรับแสงยามเช้าไอ้สัตว์กูตื่นมารับทุกเช้า
ครับ ครับใช่ครับ
<laughs> กูตื่นมารับวิตามินไหนเหี้ยมึงก็รับบ้างนะวิตามินไหนเหี้ยไม่ฉลาดขึ้นเลยไอ้สัตว์ทำแต่ละอย่างไอ้เหี้ย
อย่าพี่แจ็คอย่าพี่อย่าอย่า
กากก็กากไอ้เหี้ยทำปากดีไอ้สัตว์
อย่าพี่อย่า อย่าพี่อย่าพอแล้วพอแล้ว
ไม่คือคนเอางี้คนจริงอ่ะไม่บิดหรอกถ้ามันคนจริงอ่ะมันจ่ายเชื่อพี่ป่ะถ้าสมมติว่ามันจ่ายอ่ะก็คือจบเราคือจบกับมันนะถ้ามันจ่ายคือจบแค่นั้น
จริงนะจริงนะ ถูกถูกถ้าเกิดอยากอยากแก้อะไรก็ก็ก็แค่เด้งมาแค่นั้นเองถ้าสะกิดมา
เออมึงก็มึงก็เด้งใหม่ดิไอ้เหี้ยมึงแพ้ก็ยอมรับดิก็แพ้คือแพ้เว้ยไอ้เหี้ย
จริงครับจริงจริงจริง ที่พี่พูดมาก็มีเหตุผลนะ
เด็กยังรู้อ่ะใช่ป่ะ
แบบแบบแบบนี้ต้องต้องบอกพี่เกตละ
คือแบบ เด็กแทงบอลอ่ะอ่ะเหี้ยเด็กแทงมา เฮ้ยพี่ผมไม่เอาแล้วไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอไอ้สัตว์
แต่จริงนะมันมันยังมันยัง
มันมันเตะไปแล้วอ่ะใช่ป่ะ
เมื่อวานมันยังให้มารอ
มันเตะไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เมื่อวานมันยังให้มารอสุดท้ายมันผ่านไปวันหนึ่งแล้วมันมันก็ควรไอ้นี่ละ
เหี้ยอะไรไม่รู้สัตว์
เอาเลยป่ะพี่ เอาเลยอะ
เดี๋ยวมันก็จ่ายเชื่อดิ ไม่จ่ายก็เสียแก๊งก็เป็นแก๊งขี้บิดอ่ะเหี้ยกูบอกให้
จริงครับจริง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 ครับจริงจริงจริงที่พี่พูดมาก็มีผล
ถ้าไม่จ่ายอ่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเอา twenty one ไปชนเลย
สวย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 
ลั่นให้
มานี่ก็ตายฟรีอะถ้ามาเนี่ย
ถูกถูกตายฟรีตายฟรี
ตายฟรีจริงกูบอกเลยของที่เนี่ยถ้ามึงมานี่มึงตายฟรีแน่ไอ้สัตว์คนเล่นที่นี่เป็นปียังร้องอ่ะมึงมามึงหอนแน่ไอ้สัตว์
โอ้ยมีมีมี
กูบอกเลยมึงหอนแน่ ไม่ได้สนามเด็กเล่นนะไอ้สัตว์ตรงเนี้ยกูบอกให้ของขึ้นเหี้ยอะไรแต่ละอย่างอ่ะมึงตายได้ไอ้สัตว์
<laughs> ปวดหัวเติบปวดหัวเติบ
<laughs> มึงหาแบบโอ้โห
เรืออะไรพี่เขาเรือกันให้แซ่บ
ไหนตียังไอ้กูขาดอะไรวะแป๊บนึง แต่ขึ้นบวกสี่ยิงพวกไอ้ดูบ่อยๆหน่อย
แต่พี่อย่าพูดอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าพี่แบบนู่นนั่นนี่หลายอย่างพี่หลายอย่าง
อะไรนะ
เราพูดเยอะไม่ค่อยได้พูดเยอะไม่ค่อยได้
ทำไมพูดยังไม่ได้ก็กูจะพูดอ่ะทำไมก็แม่งกากอ่ะไอ้เหี้ยกูจะด่าทำไมก็แม่งกากอ่ะไอ้สัตว์
อ๋อคืออยู่เบลล่างมาดิมาดิกิจะพาพามาเหรอ ได้ได้โอเค
มึงหนักนะเจมึงถึงขั้นขอเพลง
พี่แจ็คพี่เกตพี่เกตจะมาหานะพี่
ได้ครับน้องชาย
ไอซันมันกำลังพามา
ได้ครับน้องเลิฟ ผมเขี้ยว อยากหยิกว่ะแม่งเวลาเจอแบบ คนสู้มืออะอยากหยิกว่ะมันเขี้ยวอ่ะ
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่ตีเฟรมติดบ้างไหม
โอ้พี่ตีไปสามสิบตีแล้วน้อง
ไม่ติดเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่ปรับ rate เลย
ต่อเหี้ยอะไรสัตว์ มึงว่ากูผ่านสปริงไปกี่ตัวกันเลยกี่อันไหนสัตว์
แล้วผมหมดเยอะจัดเลยตีเวผมเจ็ดทีงอมหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้น้อง
เลขเลขเลข
แต่ผมได้ปืนมาคือพี่สวยพี่แจ็คผมบอกเลย
ใช่ครับพี่พี่พี่เกตมาหาครับ
เลขขอขวา
เดี๋ยวนะนะอ๋อ
เก็บในวันนี้เฮียเฮียต้องมาเฮียต้องมา
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป
เก็บในตู้ดิมึงเก็บในตู้ดิเดี๋ยวผมเก็บให้ เก็บละเก็บละ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ไหน
ทำอะไร ทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อมาตีปืนครับมาตีปืนบวกสี่
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับพี่เมื่อวาน
เอาวัน ไปไหนมา
อ๋อเมื่อวานติดคุยไปหาผู้ใหญ่ครับพี่
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับเมื่อวานไม่เห็นเลยไม่เห็นไม่เห็นเลย
หาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เรียกเข้าพบครับพี่
เมื่อวานไม่เจอเลย น้ำมี่เนาะ
จริงนะจริงนะ
ไปกินข้าวครับพี่เมื่อวานไปกินข้าวผู้ใหญ่ครับ
อืม ไม่ใช่ไม่เจอแจ็คนะ
อ้าวไม่เจอใครพี่
เดี๋ยวโอ้พี่แจ็คโหพี่ร้อนตัวเกินพี่แจ็คโห
อ้าวอุตส่าห์หลอนตัวตั้งนานนี่อ้าวไม่ใช่กูหรอเอ้าโอ้ยเอ้ยเอ้า
เออ โหนะ
เฮ้ย พี่ผมจะบอกให้นะพี่
เมื่อวานนี้พี่แจ็คเขาไปกินขนมมาพี่แจ็คอะ พี่แจ็คพี่กินขนมมาเลย
เออวันวัน วันซื้อนูเทลล่าให้จุกไปหวานเจี๊ยบเลยอ่ะหวานเจี๊ยบโมเยลเอ้ย
อืม เมื่อวานพี่ก็ไปเจอเขามา
นะครับพี่เป็นไงบ้างพี่
เจอที่พาพามาเนาะไม่เนาะใช่ปะ
นะครับ อยู่สี่หน่ออะ
ก็ไปเจอก็ไปคุยกับเขาเนี่ยแหละแต่เหมือนกับเอาจริงเหมือนคุยกันคุยกันไม่รู้เรื่องเรื่องวันเรื่องอะไรกันมากกว่าว่ะพี่แบบปวดหัวจริงๆนะ
อืม
เออ
ไม่ไม่พี่เราไม่ต้องปวดหัวเลยคือเราตามทำตามข้อตกลงก็จบถูกไหมครับพี่อันนี้คือพี่ไปเอาเงินเดียวครับพี่ตอนเนี้ย
คือ
เดี๋ยวเราไปเอาเงินกันไหมพี่
เขาจะให้เหรอ
อ้าวพี่ เดิมพันนะพี่ไม่ใช่เล่นขายของ
ไปไหมล่ะแจ็คไปไหมล่ะไปเอาอ่ะ
ไปได้ผมไม่มีปัญหา
เออ เขาจะให้ไหมล่ะเขาแบบ ไม่รู้ดิแต่เอาจริง
ไม่เดี๋ยวพี่ไปได้นะพี่สักเดี๋ยวผมไปก็ได้เดี๋ยวผมว่างก็ไปถ้าสมมติเนี่ยตอนนี้ผมยังว่างอยู่ผมไปได้นะพี่
ได้แจ็คว่าง
เนื้อสามทุ่มผมค่อยกลับมาอะไรเงี้ย
ได้ คือคือมันเป็นงี้เหมือนกับอันนั้นอ่ะ เออพี่จะบอกงี้คือพี่อยากคุยกับเขาแล้ว แต่ก็เหมือนกับอ่ะแจ็คเรานัดกันตอนแรกนัดกันวันจันทร์ถูกต้องไหม
ใช่ครับพี่
อ่านัดกันวันจันทร์เสร็จเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนครึ่งบ๊อบอะ มาคุยกับพี่ ก็คือแบบเออขอคุยกับพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยบ๊อบบ๊อบมันก็คุยคุยกับพี่ดีอ่ะไม่คือตัวบ๊อบมันเองอ่ะมันไม่ได้มีอะไรกับพี่อยู่แล้วอะ
ใช่ วันไหนครับพี่วันไหนเมื่อวานเหรอครับ
ไม่ใช่เมื่อวานคือตอนนั้นอ่ะเรานัดจะตีกันวันจันทร์ใช่ไหมวันอะไรวะมี่ที่เราจะ
อ่าครับพี่ ไม่แล้วพี่ออกไปก่อนไหมเหรอพี่เกต
เราตีกันวันวันอะไรนะ
วันวันนั้นผมอยู่นะพี่
ตีวันที่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเก้า
วันนั้นผมอยู่วันก่อนเองวันก่อนเอง
เดี๋ยววันวันที่เราไปคุยอ่ะแล้วก็ จะตีกันวัน วันที่สิบเก้าอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สิบเก้าดิ
เดี๋ยวผมดูวันให้
แถลงการอะไรครับมึงเดิมพันครับอย่าปัญญาอ่อนครับแถลงการเหี้ยอะไรสัตว์เดิมพัน
แป๊บนึงนะจะเป็นวัน เดี๋ยวพี่ขอดูวันก่อน ที่เรานัดกันครั้งแรกคือวันอาทิตย์อ่าใช่วันอาทิตย์แล้ววันนั้นอ่ะมันเป็นวัน
วันอาทิตย์ครับพี่วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ช่วงเที่ยงคืน อ่าอ่ะ
กูเล่นขายของเหรอไอสัตว์
เรานัดกันแล้วใช่ไหมว่าจะตีกันวัน
ตลกมากมั้งไอ้เหี้ย
วันอาทิตย์กับวันจันทร์
ใช่ที่พี่ที่พี่บอกว่าจะตีตีจะตีวันนี้
เออ
แล้วก็เลื่อนวัน
เออ เออแล้วแล้วพี่อ่ะก็เลยก็เลยไอบอลอ่ะก็เลยโทรคุยกับพี่ว่าเออ จะคุยกับพี่ว่า จะขอเลื่อนปักทักบ๊อบอ่ะก็เลยทักพี่มาประมาณเที่ยงคืนแหละ
อ่ะเอางี้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครับพี่ตอนเราคุยกันอ่ะเราคุยกันผ่านสื่อซึ่งสื่อรับรู้หมด
อืม อ่ะ
แต่เวลาไปขอเลื่อนอ่ะมึงไปเลื่อนในรู
ใช่ อืม
ใครจะรับรู้กับมึงมึงทำไม่ได้อยู่แล้วแบบเนี้ย ตอนมึงท้ามึงรับคำท้ามึงรับออกสื่อแต่พอมึงจะไปเลื่อนมึงไปเลื่อนในรูมึงทำได้เหรอไอสัตว์
อืม
แต่ก็ตอนที่มันคุยมันก็บอกว่ายังไงก็ได้
คือ อ่ะ อ่ะพี่พี่จะบอกให้นะก็คือว่าจริงๆอ่ะบ๊อบอะมันคุยกับพี่พี่อะเป็นคนที่คุยง่ายอยู่แล้วเข้าใจไหมแจ็ค
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่พี่คุยง่ายสุดแล้วพี่เกตพี่ชาย
อ่ะ ใช่พอแจ็คไอ้บ๊อบก็ทักอ่ะเข้าไปในทีเอสกับพี่อะแหละคุยพี่คือคนมันไม่พร้อมอะไรเงี้ยบอกอ๋อคนไม่พร้อมเหรอโอเคได้ได้พี่อะบอกเออโอเคได้ได้แล้ว พอพี่บอกกับน้องๆปั๊บน้องๆมันคือแบบ คือมันไม่ได้พอมันไม่ได้ปั๊บ เออพี่มันเลื่อนไม่ได้หรอกพี่มันจะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกพี่มันแบบ
ใช่พี่ <laughs> พี่
มัน
เรานัดคนนะพี่
มัน อ่าใช่พอมันจะตีกันตอนเช้าแล้วแล้วพี่ก็เลย
ใช่พี่มันมันเดือดเกินอ่ะนะมันใกล้เกินมันชิดเกิน
เออแล้วแล้ว แล้วพี่ก็เลยทักทักไอ้บ๊อบมันไปเหมือนกลับไปเหมือนเดิม ทักไปประมาณ อ่ะพี่ขอดูวันก่อน
ก็คืนนั้นแหละใช่ไหมครับพี่ก็คือวันนั้นแหละ ก็คือวันจันทร์เช้าวันจันทร์มาพี่
วัน พี่ขอดูวันเลยนะเอาให้ชัวร์เลย
เพราะว่าเขาเลื่อนพี่วันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืน
อ่ะ เขา เขาเลื่อนพี่ เออตอนประมาณเที่ยงคืน เออพอเที่ยงคืนเขาเลื่อนพี่ก็เลยทักไปหาเขาบอกบ๊อบอยู่ไหมพี่อะทักไปวันอาทิตย์เหมือนกันแต่ทักไป
ครับพี่
ทักไปประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้ว ทักไปประมาณทุ่มหนึ่งแล้วบ๊อบก็ทักมาทักมาหาพี่ว่าเออประมาณสี่ทุ่มครับว่าไงพี่พี่ก็เลยพิมพ์ไปว่า พี่อยากไปคุยกับบอลแล้วก่อนหน้านั้นว่าไม่โอเคนะ เออน้องมันไม่เลื่อนบอลมันก็บอกว่าบอลมันก็เลยไปคุยให้แล้วแล้วบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงพี่บอกว่าก็วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วกันคนละครึ่งเพราะวันที่ยี่สิบห้ามันติดติดคริสต์มาส
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
ในเมืองอ่ะไอบอลมันก็พูดอยู่ว่ากิจกรรมอ่ะมันเล่นไม่ได้แล้วทำไมเขาถึงจะต้องมาเล่นในวันกิจกรรมล่ะ
ใช่ใช่ เออ นั่นน่ะดิ
เจอหมอตอรอมันก็ไม่อยู่ มันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เราก็ถอยมาถอยมาให้วันหนึ่งเพื่อที่จะ ไม่ติดคริสต์มาสอยู่แล้วจริงไหมล่ะมันเทศกาลอ่ะ
ใช่ใช่พี่
มีที่ไหนมั่งเทศกาลเขาเล่นตอรี่กัน วันธรรมดายัง
หยุดทุกที่ครับพี่เขาประกาศปิดทุกที่พี่ปิดเล่น story ทุกที่ครับพี่ที่ผมเล่นมาที่ผมเคยเล่นมานะ มุมผมอะ
อ่ะ อันนี้อันนี้มันอันนี้
คือคือให้ pause ไว้อะไรเงี้ย
อ่าถูกต้องอันนี้มันก็จริงๆอ่ะความความเป็นจริงแล้วคือวันธรรมดา แม่งยังยังไม่ค่อยว่างเลยแล้ววัน วันเทศกาลจะว่างกันจริงๆเหรออะไรเงี้ย
ใช่พี่ holiday นะพี่มันไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยคือ holiday นะพี่มันคือ holiday นะ
อืม แต่เอาจริงๆมันน้องพี่แม่งอะถามพวกไอ้มี่พวกอะไรน่ะอยากล่ำหมดอ่ะมันอยากตีหมดอ่ะมันไม่ไม่สนใจหรอกมันไม่ยอมด้วยแต่จริงๆมัน ทักมาแบบเออเฮ้ย ไอเฟนดี้ยังบอกเลยบอกพี่ตีแม่งเลยที่วันนี้ก็ได้ตีแม่งเถอะอยากตีแม่งเลยอ่ะน้องๆคืออยากตีหมดอ่ะ
เรานอนมาเต็มจัดอะพี่วันอาทิตย์อะ
ก็เมื่อวานนี้พอพอไปคุยกับมันเนี่ยมันมันบอกว่าไม่พร้อมรอสองทุ่มครึ่งพอไปยืนหน้าเท้าไปผมไปยืนแล้วมันบอกให้ผมไปฟาร์มไปไปฟาร์มไปอย่างเงี้ยเอ๊ะ
เอ้าดูดิ
ไล่กูไปฟาร์มเฉย
เออ
อืม
ไม่ไหวแบบเหมือนไม่เป็นอ่ะ จริงนะเหมือนแบบพวกผู้เล่นใหม่อ่ะ
ไม่มันมันถ้าเลื่อนหรืออะไรอ่ะเราก็คุยกันไอ้นี่ก็ได้จริงไหมคุยกันตามที่แจ็คบอกอ่ะ
ใช่ครับพี่ไม่คือ
อืม
ปกติผมไม่เล่นกับอ่ะผมไม่ผมไม่ใช่คนเล่นเดิมพันไม่ได้เล่นพนันอยู่แล้วอ่ะผมก็อ่ะผมจะเข้าใจแล้วว่ากฎการเดิมพันมันคืออะไรอ่ะ อ่ะรับปากแล้วสมมติพี่อ่ะเล่นไก่ชนก็ได้เฮ้ยผมเอาไก่ชนตัวเนี้ยห้าพันอ่ะปากเปล่านะพี่เขายังไม่จ่ายกันอยู่แล้วอ่ะปากเปล่าไปก่อนถูกป่ะพี่พวกไก่อะ
อืม
อ่ะพอไก่ชนเสร็จปุ๊บ อ่ะไอ้ไก่ตัวนั้นไม่พร้อมพี่ก็ต้องได้เงินฟรีป่ะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่พร้อมอ่ะเพราะพี่แทงไปแล้วอ่ะ
อืม ก็นั่นแหละ
ที่ไหนก็ได้พี่เอาจริงที่ไหนก็ได้
อ่ะพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่ะอ้าวจริงๆนะที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้จริง
แจ็คกี้เก้าแจ็คกี้ล่อ
จริงๆพี่จริงๆที่ไหนก็ได้
ถ้าสม ฟังฟังเอาดีคือแบบง่ายๆนะถามว่าที่ ที่นู่นอ่ะซัมเดย์พี่สามารถเอาน้องไปลงได้ไหมพี่ลงให้ได้นะ
อืม
เดี๋ยวพี่เอาลงน้องน้องลงพี่ดานอาวุธพี่เล่นให้ได้แล้วพี่จะถามกลับคืนว่าถ้ากูไปปุ๊บ มึงก็มาที่สตาร์ทาวน์มึงมาดันอาวุธเล่นกับกูไหมล่ะวัดกันไหมว่าใครพังมากกว่ากัน
อืม เดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวกูมาเยือนบ้านมึงเดี๋ยวมึงมาเยือนบ้านกูบ้างเปล่าอะไรเงี้ยเอาปะถามมันอะ
จริงนะอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
อืมพี่เยือนได้อยู่แล้วพี่พาน้องไปอยู่แล้วขึ้นอาวุธขึ้นอะไรเล่นกันไม่มีปัญหาหรอกจริงๆเรื่องรถหาเช่าหาอะไรพี่ไม่กลัวหรอกถ้าถามกลับถ้ากูไปอ่ะ มึงมาไหมล่ะ มึงมาบ้านกูไหมล่ะถ้ามึงมาบ้านกูมึงมึงจัดมึงจัดมาดิมา
มึงเติมสู้เหมือนที่กูไปเติมสู้มึงก็ล่ะเอาปะล่ะอะไรเงี้ยใช่ปะล่ะ
เอาให้พังดิเออ อ่าใช่ พี่ไม่กลัวอยู่แล้วจริงๆ คนคนเหมือนกันไม่เคยกลัวหรอก
ถูกครับถูกถูกถูกที่พี่พูดมาก็มีผลพี่เกต
จริงนะ อ่ะมึงไปเมื่อไหร่มี่ถ้ากูไปขึ้นแล้วไปเล่นกับแม่งอ่ะขึ้นดันอาวุธอ่ะ
ไปมันจะไปด่ามันผมไม่ชอบมันนะที่ผมเป็นคนโฆษณาขายไก่จ้อเด็กท้องโบ
นะ ต่อ ต่อให้แบบโดนกระทืบหรือแพ้กูไม่สนใจจริงไหมล่ะมี่ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
จริงครับจริง จริงครับจริงจริง
แต่ถามกลับกันถ้ากูไปมึงมึงกล้าไหมล่ะมึงกล้ามาเหยียบบ้านกูมั่งไหมล่ะ กูจะเอาให้พังเลยเอาแบบให้เละเลยแหละ
เอาร้องอ่ะร้องยุบอ่ะแบบจะไม่มีชื่อนี้อ่ะ กับโลแก๊งอ่ะชิวๆเยอะ
สำหรับพี่นะน้อง ชื่อไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยเนี่ยตายตายตายไปตั้งแต่ดีจีแล้วโดนกูกระทืบไปอะแก๊งแตกอะไอสัตว์กะโหลกไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าพี่แจ็คอย่าเออ
นั่นแหละไม่ไม่เอาก็ไม่แข่งก็คือไม่แข่งจบไป เมื่อวานเห็นน้องมาบอกอะไรนะ แต่ เบอร์มันขอหลังปีใหม่อะไรเงี้ยพี่ก็ จากปีใหม่มัน ก็เล่นได้แหละ แต่ตอนนั้นมันแค่แบบ มันเสียเสียเสียมูดไปแล้วเนาะตั้งแต่แรกอ่ะ นั้นแต่แรกแล้ว
อันนี้ก็คือปล่อยปล่อยบาร์เลยใช่ไหมพี่อันนี้ ครับพี่เกตพี่
อะไรนะ
คือปล่อยบาร์แล้วใช่ไหม
ก็นี่ไงแจ็คบอกจะไปไอ้นี่คืนอ่ะ
สวยสวยสวย
ไม่ได้พี่ไปไหม
ได้ ไปดิไปไหมล่ะ
แล้วถ้าเขานัดเราแล้วเขาปิดเราอีกอะพี่
ไปรับเงินกันดีกว่าครับพี่ไป เดี๋ยวพี่แบ็คกลับมานะน้อง
ได้ได้ครับ
ไปไปรับเงินดีกว่า